คุณชัยชนกก่อนหน้านี้เย้ยวเย้ยวเป็นตัวตั้งตัวตียกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สี่สี่ เสือกโดดประชุมขาดประชุมไปตั้งสองครั้งเลยแสดงว่าคุณไม่ได้มีความจริงใจเลยคุณชัยชนกคุณไม่นักนักการเมืองรุ่นใหม่ทำไมคุณน้ำเน่าอย่างเงี้ยผมนี่โคตรดูถูกคุณเลยหรือว่าคุณต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของการขายชาติการขาดประชุมคุณชัยชนกประธานกรรมาธิการทำให้นายจักรภพเพ็ญแขรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งซึ่งเป็นโควต้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นประธานการประชุมมาตลอดในการประชุมสองครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพที่ปรึกษามีภาระรัดตัวมากอยู่แล้วตามที่ทุกท่านทราบดีก็เจียดเวลายกเลิกนัดหมายทุกอย่างมาเข้าประชุมท่านผู้ชมรู้มาแม่งมากีดกันไม่ได้แสดงความเห็นอะไรที่ประชุมเลยทั้งทั้งที่อาจารย์ปานเทพเป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ดีที่สุดเราไม่ได้ก่อติดเรื่องนี้มาเพิ่งก่อติดเราก่อติดมาสิบกว่าปีแล้วแต่นายจักรภพเป็นประธานกับอ้างว่าต้องให้กรรมาธิการตัวจริงซึ่งส่วนมากเป็นฝ่ายสนับสนุน เอ็ม โอ ยู ได้พูดก่อนชัยชนกชิดชอบจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกับว่าเปิดทางให้จักรภพเพ็ญแขเดินหน้าเพื่อรักษา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จะได้อ้างได้กับว่าผมพยายามแล้วนะแต่กรรมาธิการส่วนใหญ่ว่าให้เก็บเอาไว้คุณเนวินครับคุณเป็นพ่อของชัยชนกชิดชอบคุณอยากให้ลูกคุณจบลงด้วยการช่วยเหลือการขายชาติยก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ให้อยู่ในอ้อมกอดเขมรแล้วก็เข้ามาละเมิดท่านผู้ชมครับเราประท้วงแม่งไปสี่ร้อยกว่าครั้งแล้วไม่เคยได้ผลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว